วันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ลูกบุดีโชคดีครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ถวายข้าพระพุทธพระทานที่บ้านอีกวันหนึ่งครับผมนะ นะ ข้าพเจ้าก็ทำเป็นกิจกิจวัตรประจำวันครับผมนะ อย่างที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันความรู้ว่าตรงนี้ผมนะ วันนี้ ข้าพเจ้าก็ยังไม่ว่างพอผมที่จะเอานำพระเครื่องยังพอมีอยู่ผมนะ มาให้ท่านชมครับผมนะ ชื่นชมมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน มาแจมกันครับผมนะ มาหาความรู้ร่วมกันตรงนี้กับผมนะ นะ วันนี้ข้าพเจ้าก็มาพูดคุยนะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันคือว่าข้าพเจ้าก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นยังไงกับผมตรงนี้เพราะว่าโรคหวัดไวรัสโควิดระบาดรุนแรงกับผมนะโรคหวัดเนี่ยโควิดระบาดรุนแรงมากตรงนี้กับผมนะวันติดเชื้อ แปดพัน เก้าพัน หมื่นคนเนี่ยข้าพเจ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนตรงนี้กับผมก็ยังไม่พร้อมด้วยครับผมนะสุขภาพร่างกายไม่พร้อมหนึ่งก็ไม่มั่นใจด้วยตรงนี้นะเอาดูข่าวโทรทัศน์นะมือถืออะไรพวกนี้ข่าวออนไลน์ เฟซบุ๊ก อะไรพวกนี้ Google อะไรเนี่ยเราไม่ได้เชื่อเราก็ดูไว้ครับผมนะฟังไว้ดูไว้ฟังไว้คิดไว้ตรงนี้ครับผมนะก็พิจารณาดูอยู่ครับผมนะข้าพเจ้าคือต้องการจะฉีดวัคซีนเนี่ยคือจอห์นสันและจอห์นสันครับผมนะเข็มที่หนึ่งนะไฟเซอร์เข็มที่สองมาโดน่าเข็มที่สามถ้าเป็นไปได้นะเออถ้าข้าพเจ้าไปประเทศลาวฉีดก็ได้ฉีดไฟเซอร์ถ้าไปอเมริกาได้ฉีดทุกยี่ห้อผมคุณจะคุณจะเลือกเอาจอห์นสันโมเดอร์นาไฟเซอร์เขามีให้คุณเลือกคุณจะฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้ตรงนี้ผมนะอเมริกาตรงนี้คือความเหลื่อมล้ำทางวัคซีนเนี่ยการเข้าไม่ถึงเนี่ยมากมายเลยครับผมนะในประเทศไทยตรงนี้นะคือเราคือมันลำบากตรงนี้ประเทศไทยตอนนี้มีสองยี่ห้อสามยี่ห้อคือชิโนแวคใช่ไหมของจีนอู่ฮั่นแล้วก็เอสตาไซนิก้าแล้วก็ชิโนฟาร์มกับผมตรงนี้เรามีเลือกแค่นี้ครับผมนะจากยุโรปอเมริกาเราไม่มีตรงนี้ครับผมนะตรงนี้วัคซีนที่ดีๆเขาว่าดีเนี่ยนะถ้าเรามีทางเลือกได้ผมนะคือ อืม เราก็สงสัยกันนะครับผมไม่เข้าใจเออทำไมคุณไม่สั่งมาไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสัน นะเอออเมริกาก็ฉีดจะ จนเหลือวัคซีนบริจาคให้ นะฟิลิปปินส์อินโดนีเซียประเทศไทย อัฟกานิสถานก็บริจาคเยอะแยะผมนะตรงนี้ทั้ง อเมริกา ยู เอส เอ ทั้งอิสราเอลครับผมนะ บริจาควัคซีนมาให้เนี่ย คือเขาเหลือบานเบะตรงนี้ นะ คือเราไม่มีทางเลือกอะไรเลยชีวิตตรงนี้ วัคซีนเงินภาษีเราทุกทุกคนเนี่ยผมนะประเทศไทยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย ไม่เงินภาษีแล้วนะคุณเติมน้ำมันเนี่ยคุณมีรถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพรถเก๋งรถอะไรเนี่ยคุณก็เติมน้ำมันไหมดีเซลเบนซินแก๊สโซฮอล์คุณเสียไหมแก๊สแก๊สคุณเสียภาษีไหมเสียทั้งนั้นเนี่ย ดีเซลเบนซินเนี่ยอย่างน้อยเก็บแปดบาทสิบบาทผมตรงนี้ภาษีเนี่ย ทุกคนเสียภาษีทั้งนั้นกับผมตรงนี้ นะ คือประเทศไทยคิดว่าเหมือนประเทศไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์พม่า อินเดีย เปรูพวกนี้ผมในประเทศที่บังกลาเทศอะไรเนี่ยคือโควิดระบาดกันมากผมตรงนี้คือควบคุมไม่อยู่ญี่ปุ่นยังคุมไม่อยู่ นะ คือรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกก็ผมตรงนี้แล้วมาน็อกดาวน์ตัวนี้ด้วยเคอร์ฟิวด้วยร้านค้าอะไรนะ ให้ปิดกี่ทุ่มนะตอนนี้สองทุ่มแล้ว เคอร์ฟิวมาสองทุ่มแล้วก็ ไอ้ร้านค้าห้ามนั่งนานในร้านเลยมันสองเออโดนสองเด้งตอนนี้ อ่ะอย่างคุณเลี้ยงกุ้งใหญ่เงี้ยกุ้งขาวกุ้งอะไรเนี่ยก็ส่งตามร้านอาหารใช่ไหมตอนนี้อาหารปิดจะขายใครอ่ะ นะเออเกษตรกรเกษตรกรรมเราทำไงไปรอดไหมอ่าทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งปลาหมึก นะทั้งผักผลไม้พริกมะนาว นะสารพัด นะแล้วก็คือระบบมัน ระบบมันโดนทำลายหมดต้นทาง ปลายทางคือร้านอาหารร้านอะไรโดนปิดโดนอะไรเนี่ยขายไม่ได้ เกษตรกรทำไงฮะ นะทั้งผักทั้งผลไม้ปลา ทั้งน้ำเค็มน้ำจืดปลาทูปลาอะไร เต็มไปหมดร้านอาหารในห้างก็ปิดร้านทั่วไปก็ปิดข้างทางก็ปิด คือกลับใส่ถุงกลับบ้านส่วนใหญ่ไม่มีคนซื้อ ไม่สะดวกและเหตุการณ์ติดวันละแปดเก้าพันหมื่นหมื่นคนเนี่ยคนก็หวาดกลัวกันตรงนี้ นะคือกลัวกันส่วนใหญ่อะ ไม่กล้า จะไปนั่งกินอะไรกินเหมือนปกติสุขอะ คือชีวิตมันไม่ปกติสุขมันเป็นสงครามโรคระบาด แล้วระบาดเราอันดับต้นๆของโลกตอนนี้กับผมนะอืม นะ อินเดียเนี่ยบอก ติดวันละสามแสนสี่แสนคน นะจริงๆก็ติดวันละเป็นล้านคน อินเดียมีประชากรยกตัวอย่างมี พันสามสี่ร้อยล้านคนติดจริงก็คือร้อยล้านคน ตายกี่สิบล้านคนยี่สิบสามสิบล้านคน ข่าวมันบิดเบือนกันหมดแหละแล้วเข้าใจตรงนี้มีมานานแล้วไอ้ข่าวเนี่ย ข่าวเขาต้องทำตัวเลขให้มันน้อยที่สุด ครับผมเนี่ยอย่างอินโดนีเซียก็ติดสองล้านห้าแสนคนจริงติดจริงไปห้าหกล้านคน ตายวันละ หลายพันคน นะ อย่างชิลีนะครับอย่างอย่างประเทศอะไรเปรูเนี่ย เขาปรับตัวเลขตายไปสามเท่า จากแปดแสนตายไปสามสี่แสน มันก็ปรับตัวเลขใหม่ตรงนี้ประเทศชิลีประเทศเปรูชัดเจน ผมนะติดเป็นล้านหมดตรงนี้ คือเขา เขากดตัวเลขเราตรงนี้ คือ ทุกประเทศอ่ะไม่เสนอตามความจริง อินเดียติดเกินร้อยล้านคนแน่นอน นะไม่ถึงก็เกือบถึง นั่นคือว่า ระบบสาธารณสุขเขาล่มสลายไปแล้วนะ ก็เยอะแยะผมนะอินโดม มาเล นะพม่า เปรูบราซิล นะสาธารณสุขล่มสลายหมดไม่ล่มก็เหมือนล่มตรงนี้ นะ โควิดสายพันธุ์อะไรอินเดีย กลืนสายพันธุ์อังกฤษหมดแล้ว บางคนตรวจเจออย่างอย่างยุโรปอย่าง นะต่างประเทศเนี่ย หลายหลายประเทศเลย คือคนเป็นโควิดสองสายพันธุ์ ทั้งบราซิลทั้งอังกฤษ นะคนคนเดียวกันติดสายพันธุ์ก็กลายเป็นต่อไปก็กลายอะไรกลายพันธุ์ใบใหม่ ต่อไปวัคซีนดีๆอย่างไฟเซอร์โบริดาจอห์นสันเอามาอยู่ก็นะก็ไม่รู้จะพูดยังไงตรงนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขคิดแดงสุขวันปรารถนาครับผมสาธุครับผม